สำหรับ Yamaha Finn ใช้ประแจไม่เหมือนกันจะใช้ประแจเบอร์สิบกับสี่แฉก เทคนิคเทคนิคตั้งคลัตช์เวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้าหรือ Yamaha Finn มันแตกต่างกันยังไงวันนี้เราเอาเทคนิคดีๆมาแชร์กัน <laughs> มันเป็นเทคนิคไม่เหมือนกันแต่ละรุ่นนะครับเช่นร้อยสิบไอ อีกแบบหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้าอีกแบบหนึ่ง Yamaha Finn ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้สำหรับรถคลัตช์เท้า นะ เรามาเริ่มกันที่ร้อยสิบไอกันก่อน คันแรกเป็นร้อยสิบไอ ร้อยสิบไอกับเวฟร้อย ร้อยสิบคาบูตั้งเหมือนกัน ประแจเบอร์สิบสี่กับปากแบน อ่า เราก็ใช้ปากแบนนะครับ จับให้แน่นแล้วก็คลายเบอร์สิบสี่ออกมา แล้วทีนี้ ใช้ความรู้สึกนะครับ <laughs> ปิดตานะครับปิดตาปึ๊บ หมุนแล้วก็หมุนมาทางเนี่ย หมุนมาทางทวนเข็มนาฬิกาปึ๊บให้รู้สึกว่า มันแตะปึ๊บอ่ารู้สึกว่าแตะชนแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็ทำการล็อกน็อตได้เลย สำหรับร้อยสิบเนาะ แต่ร้อยยี่สิบห้าจะตั้งอีกแบบหนึ่ง อ่ะ ทีนี้เราก็จับขยับหัวเกียร์ดูอ่ามันจะมีช่วงฟรีอยู่นิดนึงแล้ว เวลา ตั้งเสร็จแล้วเราลองกดเกียร์สุด แล้วยกขึ้นมาครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วสตาร์ทดูว่ามันจะอยู่หรือไม่เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูเนาะ เข้าปุ๊บอ่าแล้วก็กดไปครึ่งหนึ่ง กดครึ่งเดียวนะครับ อ่าอยู่ ทีนี้เราไปต่อที่ร้อยยี่สิบห้า สำหรับบล็อกเครื่องร้อยยี่สิบห้า เช่นกันใช้ประแจเหมือนกันกับร้อยร้อยสิบ ก็ทำการคลายแล้วก็ใช้ปากแบนจับไว้ ปึ๊บอ่าเหมือนกันแต่ นะครับ พอเราปิดตาแล้วก็ขันมานะ ขันมาชนเหมือนเวฟร้อยสิบปุ๊บใช่ไหม แบบเนี้ย อ่าชนปุ๊บอะ ไม่ได้นะร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวคลัตช์ไหม้เลยแหละถ้าว่าเราตั้งเหมือนร้อยสิบอะ เดี๋ยวคลัตช์จะไหม้ฉะนั้นเราก็ต้องถอยมาจากตรงเนี้ย ก็นึกดูเป็นองศาก็ประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้าองศา ก็ประมาณนี้ปุ๊บถอยกลับมานิดนึงอ่า ประมาณเนี้ย สามสิบหรือสี่สิบห้าองศาประมาณนั้นแหละคือตั้งให้ให้ชิดเหมือนร้อยสิบไม่ได้นะครับสำหรับร้อยยี่สิบห้า อ่าแล้วก็ล็อกเหมือนกันแล้วก็ลองเหมือนกันทีนี้ไปต่อกับ Yamaha Finn <laughs> สำหรับยามาฮ่าฟินใช้ประแจไม่เหมือนกันจะใช้ประแจเบอร์สิบกับสี่แฉกมันอยู่ตรงไหนอยู่อยู่ใกล้ๆกับคันเกียร์นะเป็นตัวนี้เป็นสี่แฉกกับเบอร์สิบ เราก็ต้องนั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นมันจะทำยากอันนี้เบอร์สิบเห็นไหมก็สี่แฉก แต่ถ้าน็อตแข็งๆเราอาจจะใช้เป็นดอกตอกก็ได้กับตัวทีเบอร์แปดอ่ะ อ่ะอันนี้ปึ๊บคลายปึ๊บ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้หมุนมา ทางนี้ ทางซ้ายนะ แล้วก็เวลาตั้งคลัตช์หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนหมุนคนละด้านกับ พวก เวฟนะครับอ่าก็พอแตะเหมือนกันเนี่ยแบบเนี้ยแตะปุ๊บล็อกปั๊บอ่า อันนี้สำหรับ ฟินเดิมๆนะแต่ถ้าเป็นรถแต่งก็อาจจะตึงกว่านี้หน่อยเพื่อให้มันออกอมคลัตช์นิดนึงอ่าล็อกปุ๊บแบบเนี้ย ขันคนละด้านกันนะครับกับ พวกเวฟพวกฮอนด้า หลังจากตั้งเสร็จยามาฮ่าฟินหรือพวก สปาร์คร้อยสิบห้าก็เหมือนกันนะเครื่องมันก็คล้ายๆกันแหละ เราก็ทำการนะครับเนี่ยเข้าเกียร์แบบนี้ อ่าเดี๋ยวให้น้องเขาหมุนล้อดูแล้วก็กดไปครึ่งนึง ว่าหมุนจะฟรีไหมอ่าเห็นไหมฟรีได้นะครับ ฟรีได้โดยที่ว่ากดไปครึ่งเดียวเนาะ เห็นไหมมันยังกดได้อีกเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเรากดครึ่งเดียวก็ฟรีได้แล้วแบบนี้กดไปแค่ครึ่งเดียวฟรีได้ก็แสดงว่าโอเค แต่นี้สปริงมันจะแข็งนะครับมันเป็นรถแข่งเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆ